อื้อหือ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งใส่กุ้งสดนำบ่าวพร ส่วนอันนี้ก็สิเป็นกุ้งต้มพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นแจ่วซีฟู้ด นี่ก็
กุ้งสดพี่น้อง
กุ้งสด นี่พี่น้อง คุยโลด ซอยจุกุ้งพี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน
เพิ่นเคยมาตะกี้
สบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทางใกล้พี่น้องทางไกลเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวพรพอกะเทิน มามาพี่น้องมามื้อนี้ บ่าวพรได้แนวแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้พี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้อง มามาพี่น้องมาลุยกันเลยบัดนี้ แซ่บๆ พี่น้อง บ่าวพรจับกุ้งแล้วพี่น้อง ไล่กุ้งก้นบ่อ ไล่กุ้งก้นบ่อมากินมื้อนี้พี่น้อง จับเอาในหลุมจับมันลงเรือเนี่ยพี่น้อง เลยมาจับแซ่บๆ จักบาดนี่พี่น้อง โอ้ มันโตใหญ่ มันกินหมดโตบ่ไหลพี่น้อง ก็เลยผ่าเอา
กินยาแล้ว เรากินยาแล้ว
ยำกึดๆ เลยพี่น้อง ตำก็มีพี่น้อง ตัวนี้ตำ
กินเขา กินส้มตำ หากินเขา กินได้หลาย
ตำใส่กุ้งสดพี่น้อง
มันก็คือเนาะ
มันน่ะ ถือมาคือช่องอาทิตย์แล้วมาถือ
ก็มีแม่ตัง
คือในตลาดแพงคือกัน
เย็นเฮามันเย็น
พี่น้อง บ่าวพรจับตัวนี้
มันเป็นอาหาร ขายมันเป็นอันนั้น มันสั่ง มันเป็น ไว้สองสามมื้อครับ
พี่น้อง
ตู้เย็น
อีหยัง ยังจะบอกยังสั่ง ยังสั่ง
โอ้ ผักหญ้า ผักอยู่
เอามาจากถุงยาง แข็ง
นี่พี่น้อง แซ่บหม่องนี่
มันกินกุ้งดิบหลายเยอะจัง
บ่ค่อยแล้ว มันหวาน
โอ้ พี่น้องเห็นบ่คักเลย นี่พี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ
คันบ่เก็บผักบุ้ง ต้อง
มีเวลาบ่
งานยังเต็มนะ
พูดก็งานมันเวลา ได้อยู่ข้างนอกอีก
หว่านปูน
หมุนเอาก้นเตาดำปื้อ
เปลี่ยนใบ ฉีดหญ้าอันนี้ นี่แห้งขาดหญ้าซะ
ตอนนั้นหอมก็ได้แหลกตั้งราคาผมคุณมือ
เนาะ
กระโดดแบบดื้อนี่แมวตัว
ฝนตก
เป็นดื้อแล้ว
สีได้
กระดาษเช็ดชู่ในห้องมันฮู้จักหม่องใดมันจกได้มันแล่นไวแท้มันฮู้จักเบิด นี่หนาโทรศัพท์มันจกดึงออกมาหยองหยองหยอง ยังเจ้าของมันเก็บกุ้งมาหวานจ้ะ ตัวของป้าดมผิดขาดเลย
มัน
อันไหนมัดถุงยางไว้
ตกซื่อๆ บ่ไข่มันสิมาหา
กินนำกันหลายคนแซ่บพี่น้องแซ่บ
ว่าสิบ่อันนี้แล้วก็บ่มีแนวกิน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้อง FC หมดสู่คนสู่คน
ก็จักโมง
มาเที่ยงเนาะ
มันอยากพอหลีเมื่อเลย ว่าจะเอาซาเล้งไปเอาเขา
เที่ยงกว่าก็เอามาเที่ยงที่ตอนที่
เรียกว่าเดียว ถ้ามีหยังก็ให้ลบโทรไป พี่น้องเอ้ย หวานจ่อยๆ เด้
จักมื้อสั่งแล้วบ่คะ
มื้อเดียว
เมื่อวานจะสั่ง
สั่งวันจันทร์ฮอดวันจันทร์
พี่น้อง ตัวนี้
ตำบักหุ่ง
ของแถมก็ตกของ
ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตกรินเด้ออยู่พี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์แหละ แมงวันก็หลาย มักแท้ๆ แมงวันกับกุ้ง
ทางวันตกมื้อ ฝนทำมา
ตั้งใจยังเขาสวม ใหญ่สวมเขาของแม่กำลังเลี้ยง
ตัวนี้ตำบักหุ่ง
ปาก
ลืมให้ปะ ไว้กัดกัน ตกไปเหนียวมือ ลูกมือกัน
บ่แพ้บ่ได้ มันเป็นน้ำหู อันนี้ก็ มันมีแล้ว
มันหูแต่เดี๋ยว
หอมเนาะ
มันหอมเนี่ย
ยำกุดๆ เด้อพี่น้อง ยุบตำบักหุ่งจักบาด
สดๆ พี่น้อง ตำบักหุ่ง
กินแล้วมัน
ของสดพี่น้อง บ่มีไผสดเท่านี้นะพี่น้อง
ไม่หอมมากินใช่ไหมๆ
ของสด
ชิมหากินนะ มากิน
ต่อสู้ต่อสู้ใช่ไหม กินอาหารคู่มื้อเลยบ่อยากกินอาหาร
ประมาณนั้น หาเงินมาลำบาก เขาหาปลาแล้วแบบ น้องเฮาบ่กิน โยนให้ละ บ่กิน ปอกกุ้งมันน่ะ โตใหญ่ ดมๆ แล้วย่างหนีเฉย
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด นี่พี่น้อง กุ้งต้ม ต้มซะมันหวานๆ พี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ฝนก็ตก เย็นก็ยังฮ้อนอยู่
กินนำเห็นตาตีตาลด โอ้ นี่ที่เขาเห็นนะดิ เอา เนี่ย เขามาเห็นก่อนดีกว่า เอา เห็นเขากิน
พี่น้อง
ตึงเป็นตึงนั่นน่ะ เห็นอยู่
ต้มซะมันหวานพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย
เผ็ด มันคือไม่ครบ มันคือข้าว อ่อนๆ เผ็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันพี่น้อง เบิดตัวนี้แหละพี่น้อง ของแซ่บ มาพี่น้องมา พี่น้อง จังซี่ จังซี่
<laughs> นะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายมื้อนี้ ก่อนจะจบคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามากดติดตามให้เนาะพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า